สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ SCBS Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะสุกิจอุดมศรีกุลนะครับเรายังคงอยู่กับซีรีส์นะครับของการที่จะไปพูดคุยกับภาคธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับตัว เพื่อให้เป็น winner นะครับในยุควิกฤตโควิดนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปคุยกับทางบริษัท SCG นะครับซึ่งก็ทำธุรกิจหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมีบรรจุภัณฑ์แล้วก็วัสดุก่อสร้าง นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองสอบถามดูนะครับว่าในช่วงที่โควิดมีการระบาดแล้วก็ช่วงนี้ช่วงที่มีการฟื้นตัวแล้วเนี่ย มีภาพของการฟื้นตัวเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ท่านผู้บริหารที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับก็คือคุณธรรมศักดิ์เศรษฐอุดมนะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ทางด้านของการเงินและการลงทุนนะครับ สวัสดีครับคุณธรรมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เวลากับทาง SCBS นะครับก็คงจะขออนุญาตเรียนสอบถามถึงธุรกิจของ SCG นะครับ ในช่วงนี้เราเริ่มเห็นการการเปิดเมืองนะครับการคลายล็อกกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การฟื้นตัวในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่าอาจจะเท้าความก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่าในช่วงที่เกิด วิกฤตหรือมีการล็อกดาวน์เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ very abnormal นะฮะ very unusual นะครับ แล้วก็ทุกคนก็ไม่ไม่เคยมีบทเรียน <laughs> ก็ต้องปรับตัวกันกันอย่างขนาดใหญ่นะครับ ตัวคีย์หลักของเราเนี่ยที่เราเราคิดว่า เป็นความสำคัญสูงสุดเนี่ยก็คือ ดูแลพนักงานให้ปลอดภัยนะครับ ไม่ว่ามาตรการทั้งหลายที่เราพวกเราก็รู้กันอยู่นะครับ
อืมครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว supply chain ที่ต้องให้เกิด resilience ให้มากที่สุดนะครับ
อืมครับ
เราจะเห็นว่าในแต่ละธุรกิจของ SCG เนี่ยได้รับผลกระทบต่างกันนะครับ แล้วก็ในแต่ละธุรกิจเนี่ยนะครับ พอได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยการปรับตัวเนี่ยสำคัญที่สุด อย่างผมยกยกตัวอย่างธุรกิจ packaging ที่เรามักจะพูดว่าได้รับผลกระทบน้อยนะครับ แต่ถ้าเราดูดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัก สองสาม เดือนก่อนเนี่ยนะครับเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับ industrial packaging เนี่ยนะครับหายหมดเลยหายไปเลยครับ
อืม พวกพวกสินค้าอุตสาหกรรมหนักใช่ไหมฮะ
เพียงแต่ว่า ใช่ครับ คือ packaging ที่ใช้สำหรับ automobile part นะครับ เราจะเห็นว่าเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยได้รับผลกระทบสูงมาก key จริงๆเนี่ยอยู่ที่ว่าเราปรับในเมื่อ
อืม ครับ
demand ใน segment เนี่ยลดนะครับ เราก็ต้องปรับไปเข้ากับ segment ที่โตนะฮะอย่างเช่นพวก e-commerce พวก consumer นะครับพวก logistics นะครับ พวกนี้เนี่ยพอเราปรับได้เนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ให้ภาพรวมเนี่ยได้รับผลกระทบน้อย
อืม
อันนี้คือคือคือประเด็นที่เราจะยุ่งมากๆในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา
แต่ confirm ใช่ไหมครับว่าความต้องการในฝั่งของสินค้าที่เป็น packaging ที่เป็นด้านการบริโภคด้านอีคอมเมิร์ซนี่เพิ่มขึ้นเยอะมาก
เยอะมากครับ เกี่ยวกับ
อืม
เนื่องจากว่าพอคนอยู่บ้านล็อกดาวน์เนี่ยนะครับอีคอมเมิร์ซการจัดส่งทั้งหลายเนี่ยก็จะกลายเป็น main mode ของการโลจิสติกนะครับแล้วก็เรื่อง
อืม อืม
consumption ต่างๆ คนเนี่ยก็จะเริ่มกังวลกับเรื่อง hygienic นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย consumable part packaging พวกนี้ก็จะจะจะมี demand ที่ดีนะครับ
อืมอันนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่อง packaging นะฮะที่พูดง่ายๆคือมีผลกระทบด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งก็ดีขึ้นครับ
จริงๆแต่ธุรกิจอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ธุรกิจอย่าง construction นะครับ cement and, and building material เนี่ยจะเห็นว่าเวลาปิดเมืองเนี่ยนะครับไซต์ก่อสร้างหยุดปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็น
อืม
main mode ของของ demand เรา วิธีการปรับตัวก็ลักษณะเดียวกันคือ พอคนโดยเฉพาะพ่อบ้านเนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ยนะครับไม่น่าจะแต่งนะครับ
อืม
ก็อยากจะ renovate บ้านนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องกลับเข้าไปจับใน
ครับ
demand พวก renovation เนี่ยให้เร็วนะครับ
อืมแหมทุกอย่างมีโอกาสมีโอกาสหมดเลยครับ
ก็เป็นการปรับตัว คือต้องพลิกให้ออกผมผมคิดว่าคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืมอืมปิโตรเคมีล่ะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสัดส่วนใหญ่ของธุรกิจเรา
ปิโตรเคมีเนี่ยช่วง ตั้งแต่ตรุษจีนนะครับต้นปีเลยนะครับก็จะได้รับผลกระทบเยอะมากเพราะพอตรุษจีนเนี่ยคนก็หยุดซื้อใช่ไหมครับจะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นธุรกิจ chemical เนี่ยปรับตัวหมุนเข้าไปสู่อะไรที่เกี่ยวกับ consumer packaging อะไรที่เกี่ยวกับ
อืม
medical device พวกนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นดีขึ้นมา
อืม
ตัวตัว chemical เนี่ยได้รับผล อาจจะเป็น positive impact ตกลงมาเยอะ เนื่องจากว่าคนคนอยู่อยู่ที่บ้านไม่ไม่ไม่มีคนใช้ตัว gasoline demand เนี่ยนะครับก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลง พอราคาน้ำมันลงเนี่ยก็ทำให้ผู้ผลิตโดยใช้พวกพวกที่ใช้นาฟตาเป็น raw material เนี่ยก็อยู่ๆก็กลายเป็น very very competitive ขึ้นมา เพราะว่า
คือต้นทุนถูกลง
ต้นทุนถูกลงมากนะครับ เราสามารถผลิตเข้าสู่ medical device เข้าสู่ consumer packaging ได้เนี่ย พวกนี้ก็เรียกว่าก็ไปได้
ฟังโดยรวมๆแล้วในในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับจากที่คุณธรรมศักดิ์บอกก็คือว่าเราเห็นความต้องการในฝั่งของการบริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะแต่เราเห็นในฝั่งของอุตสาหกรรมลดลงนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการอาจจะมีการปรับในเรื่องของการผลิตบ้างอะไรบ้างแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของวัสดุก่อสร้างก็เห็นเรื่องการสร้างน้อยแต่ว่าการตกแต่งหรือว่าการปรับปรุงเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆมันก็มี demand ที่หายแล้วก็ demand ที่กลับมานะครับ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงใน phase จากนี้ไปก็คือ phase ของการของการฟื้นตัวนะครับการบริโภคยังจะฟื้นแรงหรือว่าการฝั่งอุตสาหกรรมหรือฝั่งก่อสร้างจะเริ่มฟื้นไหมฮะจากนี้ไปในมุมมองทางของเครือ SCG ทางคุณธรรมศักดิ์ครับ
ตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศ พวกเชื้อโควิดที่มันเคยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าหมดละ เราจะเห็นว่าเรากำลังพูดถึงการ reopening นะครับ
ครับ
ไซต์ก่อสร้างก็คงจะกลับมา นี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะ work กับทางลูกค้าเรา partner เรานะครับก็คือว่าการ์ดอย่าตกคำว่าการ์ดอย่าตกหมายถึงอะไรนะครับ
อืม
site ก่อสร้างเนี่ยเรากำลังพูดถึงการมี surveillance check test เป็น random check นะครับเราอาจจะต้องมีการ maintain เรื่องการทำโซนนิ่งแต่ถ้าเกิดมีการติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำอย่างไรให้เซลล์ที่โดน infected เนี่ยมันเป็น smallest cell กลุ่มคนที่ที่ที่ จะมี effect เนี่ยให้เล็กที่สุดนะครับเพราะเล็กที่สุดเนี่ยมันทำให้เราสามารถจัดการได้ง่ายที่สุด
อืม
สิ่งที่เรามองก็คือการ์ดอย่าตกนะครับถ้าการ์ดไม่ตกไม่มีการ re-outbreak เนี่ยเราเชื่อว่า demand เนี่ยกลับมากลับมาแน่นอน ภาพทั่วโลกนอกจากเมืองไทยเนี่ย มันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยก็จะต้องปรับตาม demand ทั่วโลกที่ที่ขยับตัวไปนะครับ
ครับ
ในบาง segment ในบางจุดอย่าลืมนะครับว่าถ้ามองจากทั่วโลกเนี่ยนะครับผู้ติดเชื้อเนี่ยยังสูงเป็นแบบ
อืม
record หมายความว่าผู้ผลิตยกตัวอย่าง petrochemical ในในยุโรปในอเมริกาจะเห็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะต้องถูก shutdown ถ้าหยุดแต่ demand ยังมีเขาจะเอาจากไหนล่ะครับก็ต้องเอาจากเอเชียและเอเชียถ้าเกิดมามาดูจีนดูไทยนะครับดูเกาหลีก็จะต้อง
อืม อืม
supply นะครับคือใครที่สามารถ run ได้ smooth ปรับตัวได้เร็วเนี่ยผมเชื่อว่านี่คือโอกาส
ผมเข้าใจว่าตอนนี้มันมีอยู่สองสองมิติคือมิติของของความต้องการที่ฟื้นตัวกับมิติของความต้องการโดยภาพรวมที่ถูกกระทบจากเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวคุณธรรมศักดิ์ยังมองว่าจริงๆแล้ว demand ของการฟื้นตัวยังมากพอที่จะเป็นโอกาสของเราใช่ไหมฮะ
คือคือตอนนี้ถ้าเราพูดถึงภาพ global demand ของ automobile ผมยังเชื่อว่าใช้เวลาอีกพอสมควรแต่ถ้าเกิด demand เกี่ยวกับ hygienic demand เกี่ยวกับ consumer consumption agricultural พวกนี้มาแรงมากนะครับผมคิดว่า
อืม อืมครับ
ไปไปได้สบายนะครับ
การฟื้นตัวเนี่ยตอนนี้ในความในความเห็นของคุณธรรมศักดิ์เนี่ยคิดว่าคิดว่าเร็วไหมฮะคิดว่าดีไหมฮะดีพอไหมฮะ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับ consumption ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น tourist อีกประมาณ
ครับ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เป็น investment นะครับ
ครับ
ตัว engine ที่หายไปจริงๆ ตอนนี้คือเรื่องของ tourist investment นะครับ
ครับอืม
เราเชื่อว่าอย่าง tourist เนี่ย tourism เนี่ยถึงแม้เราจะเราจะผลักดัน domestic เนี่ยการการท่องเที่ยวภายภายในประเทศเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะเข้ามาทดแทนนักนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้นะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็ยังยังซึมอยู่
ครับ
เรื่อง เอส เอ็ม อี ที่อาจจะปรับตัวได้ยากลำบากกว่านะครับตรงนี้คงมี
ครับ
impact เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับขาหนึ่งเราก็ต้องพยายามช่วย
อืม
supply chain partner ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า supplier ของเรานะครับอีกขาหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องพยายาม grab opportunity ส่งออกเพื่อเพื่อที่จะเข้าไป
อืม
fill in demand ที่อยู่รอบรอบโลกเนี่ยนะครับที่ที่คนอื่นเขาไม่สามารถผลิตได้เราก็ต้อง grab ให้ได้
ก็เรียนเรียนถามคุณธรรมศักดิ์ให้ให้ลองจัดลำดับการฟื้นตัวของธุรกิจเราทั้งสามธุรกิจว่าตอนนี้น่าจะมีอะไรฟื้นหนึ่งสองสาม ในความเห็นของคุณธรรมศักดิ์ครับ
Packaging เนี่ยก็เรียกว่าฟื้นเร็วโตวันโตคืนอะไรอย่างนั้นแหละประมาณนั้นนะครับธุรกิจที่อาจจะรองลงมาก็คือเป็นเรื่อง
อืม
Chemical เพราะว่า
อืม
global demand ยังมีแล้วก็ supply ทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้กลับมาเป็นปกตินะครับเพราะว่าเนื่องจากปัญหาทั่วโลกยังมีปัญหาเยอะมากนะครับ
อืม ผู้ผลิตมีปัญหา
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในในแง่ของธุรกิจ SCG Chemical เราก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ Cement and Construction เนี่ยเนื่องจากว่า consumption ของของการก่อสร้างเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะมี ripple effect มาจากภาพเศรษฐกิจที่ slow down เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะฟื้นตัวช้าหน่อยนะครับ
อืม อืม
เราก็ต้องพยายาม move ตัวเองผันตัวเองเข้าไปเรื่อง renovation นะครับเรื่อง solution เรื่อง
อืม
logistics เรื่องออนไลน์
งั้นสรุปก็คือทางด้านของ packaging คงฟื้นก่อนปิโตรเคมีตามมาแล้วก็วัสดุก่อสร้างคงจะเป็นตัวที่ฟื้นตามมานะครับ เรื่องของการทำธุรกิจหลังจากนี้ไปซึ่งผมผมเชื่อว่าวันนี้เรายังอาจจะยังบอกว่าเร็วเกินไปที่เราจะตัดสินใจว่าอะไรมันจะเป็น new normal แล้วกันนะฮะผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นเอาเป็นว่าช่วงระหว่างที่เรายังต้องต่อสู้กับโควิดอยู่เนี่ยจนกว่าเราจะได้วัคซีนนะฮะจนกว่าคนจะเริ่มมั่นใจใช้ชีวิตได้ปกติ คุณธรรมศักดิ์คิดว่าสามธุรกิจของเรานะครับโดยสรุปเลยก็ได้ครับว่ามันจะมีอะไรบ้างไหมครับที่จะมีภาพที่มันเปลี่ยนไปบ้างนะฮะในสามธุรกิจนะฮะ
คือแน่นอนนะครับว่า เนื่องจาก SCG เนี่ยในช่วงต้นเนี่ยเราแตะเบรกค่อนข้างเร็วและแรงคือเราตัด investment นะครับแล้วก็เรา
อืม
preserve cash ลดต้นทุนเนี่ยอย่างอย่างมากเนี่ยนะครับจะเห็นว่า
อืม
cash on hand เราเนี่ยอยู่สูงมากนะครับในปลาย คิว หนึ่ง เราอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ก็ถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ
ครับ อืมครับ
ตอนนั้นเองเนี่ยผมยังจำได้ว่าในแง่ของการ review capital expenditure เนี่ยเราทำกันหลายรอบมากนะครับ
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บแล้วธุรกิจเนี่ยเราปรับตัวได้เร็วเนี่ยนะครับ cash มันก็ pile up คราวนี้ cash pile up เนี่ยก็เป็นปัญหาแบบหนึ่งคือจะใช้ยังไงให้มันคุ้มตอนนี้จะเห็นว่าเราเนี่ยเข้าไป
อืม อืม
bid เข้าไปซื้อธุรกิจ packaging ที่ที่เวียดนามที่เราประกาศไปนะครับอย่างธุรกิจที่เรามองว่ามันเติบโตได้แล้วเรายังเป็นเราต้องการ consolidate ตัว leadership position ในอาเซียนเนี่ยนะครับเราต้องรุกให้เร็วพอโควิดผ่านไปเนี่ยธุรกิจกลับมาเนี่ยเราน่าจะเข้มแข็งขึ้นนะครับ
อืม อืมครับ
คือโควิดจะกลายเป็นเป็นโอกาสของเรา Chemical เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความมีหลายปัจจัยนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เรามองก็คือว่าตัวน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมารวดเร็วนักนะครับใน long term ด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
กลายเป็นว่าคน push ไปเป็น อี วี ค่อนข้างมากนะครับเป็น electric vehicle ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็
อืม ครับรถยนต์ อี วี
โซลาร์เซลล์ก็ speed up เร็วมาก เพราะคนคนอยู่บ้านเนี่ยนะครับต้องจ่ายค่าไฟก็จะเริ่ม install พวกโซลาร์เซลล์อันนี้เป็น global trend เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเราจะเห็นเทรนด์เนี่ย
อืมครับ
gasoline demand เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นนะครับในใน long term นะครับก็จะส่งผลให้พวก
อืม
refined product รวมถึง naphtha เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างอยู่ใน lower lower range นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเร่งพัฒนาเรื่องของ
ครับ
high value added โดยเฉพาะ high value added ที่มันเกี่ยวกับ
อืม
hygienic product เรื่อง global warming เนี่ยเราจะเห็นว่ายังเป็นประเด็นในระยะยาวนะ
อืม
ตอนนี้เรามี product ที่สามารถเป็นโหลพลาสติก เป็นขวดพลาสติก เป็นกระป๋องพลาสติกอะไรเนี่ยนะครับ ที่เก็บอาหารได้ข้ามปี ซึ่งที่จะไป
อืม
replace พวกอย่างเช่น พวก can พวก metal can พวก glass can พวกนี้นะครับ
อืม พวกอาหารกระป๋องพูดง่ายๆอืม
อ่าแต่ว่าเป็นอาหารกระป๋องที่เก็บด้วยด้วยด้วยอ่า high technology ของพลาสติกเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็น long term trend ที่เราจะต้องผลักให้เร็วตัวที่ตามมาคือ recycle นะครับที่ที่เรามีไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เราพวก Sierra พวก เอส เอ็ม เอ็กซ์ ที่จะ support เรื่องของ recycle plastic นะครับ
อืมครับ
เราเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นเป็น winning solution สำหรับอุตสาหกรรมพลาสติกเพราะวันนี้ทุกคนเนี่ยกลับมาใช้พลาสติกอีกรอบถูกไหมครับ
อืม <laughs> ครับ
แต่เราพยายามจะบอกว่าคุณใช้พลาสติกคุณต้องรีไซเคิลนะส่วนส่วนทางด้านของ construction การก่อสร้างเนี่ยนะครับเราพยายามจะผลักดันให้เกิดตัวแพลตฟอร์ม ตัวแพลตฟอร์มในเรื่องของการค้าขายวัสดุก่อสร้างการออกแบบบ้านนะครับการขนส่งการหาช่างผ่านตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นลักษณะของอาเซียนแพลตฟอร์มนะครับตัวธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะเป็น key strategy ของ Omni Channel ของเรา เราจะมีทั้ง offline and online คือคือ future ของ construction business
SCG จริงๆยังมีมีมีกลยุทธ์ที่รองรับสถานการณ์ไม่แน่นอนอยู่แล้วแล้วแล้วเท่าที่ฟังดูจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องอื่นด้วยซ้ำนะครับที่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาก่อนอย่างเช่นพวก climate change แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจ packaging ยังยังไปได้นะครับ ธุรกิจปิโตรเคมีอาจจะมีการปรับตัวให้ให้เหมาะสมนะครับส่วนธุรกิจทางด้านของก่อสร้างก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มในการซื้อขายให้เป็นลักษณะที่มันเป็นออนไลน์มากขึ้น สุดท้ายอยากจะให้คุณธรรมศักดิ์ช่วยพูดถึง ปัจจัยที่เราอาจจะต้องระมัดระวัง นะฮะหรือความเสี่ยงซึ่ง SCG ก็ก็ก็เรียกได้ว่าเตรียมตัวอยู่นะครับรวมถึงอาจจะให้ฝากอะไรไว้กับนักลงทุนที่เป็นผู้ถือหุ้นของ SCG นิดนึงนะครับ
ก็ปัจจัยความเสี่ยงเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเรื่องของ recovery ของประเทศไทยเนี่ยถ้าเทียบกับที่อื่นอาจจะช้ากว่า เพราะว่าเราพึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เราเป็นฐานผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้การปรับตัว
อืม ครับ
เราเองเนี่ยจะต้องใช้โอกาสนี้เนี่ยนะครับปรับปรุงประสิทธิภาพให้เร็วขึ้น คือผมเชื่อว่าโควิดเนี่ยเป็น catalyst ในการเร่งเทรนด์ต่างๆให้มันเร็วขึ้น คือใครที่ทำมาแล้วเนี่ยแล้วจะออกตัวได้เร็วเนี่ยจะได้เปรียบมาก อย่างแพลตฟอร์มที่ผมพูดถึงนะครับ
อืม
หรือว่า supply chain ที่เราสามารถปรับตัวได้เร็ว นี่คือ based on digital platform ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยความเสี่ยงเนี่ยผมยังเชื่อว่าจะต้องดำเนิน financial plan เนี่ยด้วยความระมัดระวัง test scenario ต่างๆ ผมเชื่อว่ามีความสำคัญ
โอ้ยังมีอีกหลายเรื่องที่รออยู่
เพราะฉะนั้น มันจะมีความเสี่ยงนะครับ
<laughs> ครับอืม
นั้นเนี่ยการดำเนินธุรกิจด้วยความรอบคอบระมัดระวัง และสร้าง scenario ขึ้นมาก่อนนะครับ
อืม
ปกติแล้วเราจะ prepare for the worst แต่ว่าเรา plan for the best ถ้ามันแย่จริงๆเนี่ยเราต้องไม่ล้มนะ แต่เวลาคุณ
อืม
push การลงทุนหรือการเดินเครื่องทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม
for the best
ครับก็เรียกได้ว่าเตรียมเตรียมแผนทั้งเชิงรับ แล้วก็เชิงรุกนะครับแล้วก็ประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าไว้ก่อนดังนั้นเนี่ยเวลาเราประเมินเอาไว้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถบริหารจัดการนะฮะต้นทุน เวลาคนทรัพยากรต่างๆที่ที่ที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าเราเราอยู่ในโลกที่เรา ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเดี๋ยวนี้ความไม่แน่นอนเอ่อหรือปัจจัยเสี่ยงมันเกิดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่จะเติบโตแบบยั่งยืนนะครับก็คงจะต้องเป็นการเติบโตที่มีการ เตรียมพร้อมรับมือความเสี่ยง แต่ว่าคุณธรรมศักดิ์ก็บอกว่าทาง SCG ก็เห็น ทำแผนเพื่อให้เกิด สิ่งที่ดีที่สุดเวลาเดินหน้าก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นภาพที่น่าจะทำให้ทางผู้ถือหุ้นของ
ครับ
SCG ฟังแล้ววันนี้ก็คงจะสบายใจขึ้นนะครับแล้วก็คงจะเห็นภาพของธุรกิจของ SCG ได้ชัดเจนขึ้นนะฮะในระหว่างที่กำลังมีการฟื้นตัวแล้วก็กลยุทธ์ที่จะนำไปใช้ต่อในช่วงที่ธุรกิจกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณธรรมศักดิ์นะครับที่ให้เวลากับทาง scbs นะครับแล้วมีโอกาสคงจะขออนุญาตติดต่อไปแล้วก็อัปเดตเป็นระยะระยะนะครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ